คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วนักมวยผู้ร่ำเรียนโบกาตอโบราณเจอแม่ไม้มวยไทยเข้าไปล่วงเลย ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้แอดก็มีไฟคุนขแมร์มาให้ได้ติดตามกันอีกแล้วนะฮะโดยมวยคู่นี้ครับเป็นมวยที่ชกกันไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับถ่ายทอดทางช่อง ซี ที เอ็น ที วี ของกัมพูชาครับในรายการแกนส์เบิร์กกุนขแมร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยกุนขแมร์ผู้ร่ำเรียนโบกาตอโบราณมานะฮะเขามีชื่อว่าอุจำเริญครับโดยอุจำเริญนะครับเป็นนักมวยกุนขแมร์ที่ได้รับความนิยมจากโปรโมเตอร์ทางฝั่งกัมพูชานะครับแม้ว่าเจ้าตัวนั้นเวลาเจอกับนักมวยไทยส่วนใหญ่จะแพ้แต่ก็ยังมีไฟชกอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวนั้นจะแพ้นักมวยไทยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีบ้างฮะถ้าชกครบยกเจ้าตัวก็มีโอกาสชนะคะแนนนะครับด้วยความที่ร่ำเรียนโบกตโบราณสายที่เขาเรียกว่ามวยสาวน้อยมานะครับเจ้าตัวก็จะมีลีลาในการไหว้ครูในแบบเฉพาะทางวันนี้เดินทางโคจรมาพบกับนักมวยไทยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันชนะสิทธิ์จ่าเจมวันชนะสิทธิ์จ่าเจมนั้นก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับเจ้าตัวนั้นเคยขึ้นชกในรายการอย่างศึกลุมพินีซุปเปอร์แชมป์มาแล้วนะฮะวันนี้เดินทางไปเก็บเกี่ยวโปรไฟล์ถึงประเทศกัมพูชาครับโดยก่อนเกมก็มีการสัมภาษณ์นะฮะว่าการแข่งขันในไฟนี้เจ้าตัวรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับด้วยความเป็นชาวบุรีรัมย์ครับเจ้าตัวเองก็เลยพอสื่อสารด้วยภาษาเขมรถิ่นไทยได้นะครับส่วนพิธีกรมวยของทางช่อง ซี ที เอ็น นั้นก็เก่งครับเป็นคนเก่งครับพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาไทยก็พูดได้นะฮะแล้วก็ภาษากัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นก็จะสื่อสารกันได้โดยในบทสัมภาษณ์นะครับทางฝั่งผู้บรรยายภาษากัมพูชานะครับก็ถามนะฮะว่าในไฟนี้มีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับในการแข่งขันมีความมั่นใจระดับไหนนะทางอุจำเริญนะบอกว่ามั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเอาชนะนักมวยไทยได้นะครับเนื่องจากไฟก่อนนี้เจอกับนักมวยไทยเจ้าตัวชนะคะแนนมานะฮะส่วนทางวันชนะเองนะครับเจ้าตัวก็โปรยคำหวานแหละครับบอกว่าเดินทางไปชกที่กัมพูชาเนี่ยเป็นรอบที่สามแล้วฮะรอบนี้แล้วก็มีอุจำเริญเป็นหนึ่งในไอดอลของเขาด้วยนะฮะคนนี้เนี่ยมีรางวัลอัดฉีดอยู่ที่หนึ่งล้านเรียวนะฮะก็ แปดพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันชนะนั้นจะทำอะไรกับทางฝั่งของไอดอลอย่างที่เขาว่ามาบ้างนะครับโดยด้วยความเป็นคู่เอกของรายการนะครับก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตาเลยครับหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับนะครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งสองฝ่ายได้ไหว้ครูกันช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่นะครับมวยกุนขแมร์ได้ชกกันเยอะซะเหลือเกินนะคุณผู้ชมเล่นเอาเวทีของทางช่อง ซี ที เอ็น นี่เวทีโล่งเลยนะคนดูมีน้อยมากฮะโดยสังเวียนในรายการแข่งขันในรายการนี้นะครับเป็นเวทีแบบหกเหลี่ยมครับตอนนี้เวทีแบบนี้ในกัมพูชานั้นกำลังได้รับความนิยมนะครับโดยหน้าตาของวันชนะนั้นก็เอาจริงเอาจังมากๆครับเจนสเต็ปการไหว้ครูของทางอู้จำเริญนะก็จะมีท่าทางที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนอรชรนะครับแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนั้นเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะและก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนๆกุนขแมร์นั้นชอบในตัวอู้จำเริญก็คือเจ้าตัวนั้นเป็นคนรักครอบครัวนะครับจะสังเกตว่าเจ้าตัวนั้นสักทั้งภาพพ่อแม่ภรรยาและลูกสาวของตัวเองนั้นไว้ที่หน้าอกนะฮะเจ้าตัวก็จะมีท่าไหว้ครู signature ก็คือเดินไปหากรรมการให้กรรมการรูดซิปให้นะครับแล้วก็จะทำท่าเหมือนกับหอมแก้มนะฮะเห็นบางช่องโพสต์ว่าเป็นการส่งซิกให้กรรมการจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นท่าไหว้ครูของเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสรรพครับกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายมาที่กลางเวทีแนะนำกติกากันเรียบร้อยนะครับปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลครับหลังจากนั้นก็สับมือให้เริ่มชกกันยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับโดยมวยคู่นี้เป็นมวยห้ายกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแอดจะขออนุญาตบรรยายสรุปแต่ละยกแต่ละยกกันแล้วกันนะเพราะว่าถ้าภาคยาวเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับเป็นฝั่งของอู้จำเริญนะฮะพยายามออกอาวุธก่อนนะครับด้วยส่วนสูงครับทางฝั่งของวันชนะนั้นดูค่อนข้างได้เปรียบค่อนข้างมากนะฮะแต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์และอู้จำเริญดีกว่าครับเริ่มต้นมาได้เพียงแค่ยี่สิบวินาทีเศษๆนะฮะวันชนะพยายามจะถีบครับแต่ดันพลาดไปโดนกระจับของอู้จำเริญนะเพราะว่าเป็นจังหวะที่อู้จำเริญกระโดดพอดีทำให้กระจับเคลื่อนครับกรรมการจึงต้องให้อู้จำเริญนั้นไปจัดการกระจับมาใหม่พักการแข่งขันไปนานพอสมควรนะครับในระหว่างที่รอผู้บรรยายภาษากัมพูชาก็พูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์ของไทยของเรานะฮะว่ามีศิลปินมากมายนะครับที่ส่งผลอิทธิพลไปถึงกัมพูชาโด่งดังในกัมพูชาโดยเฉพาะล็อกคงคอยนะฮะหลังจากการกระจับเรียบร้อยครับกลับมาเริ่มต้นชกกันอีกครั้งหนึ่งกรรมการเสมอให้เริ่มชกกันครับคราวนี้อูจำเริญเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกเช่นเคยพยายามออกอาวุธเป็นหมัดนะครับวันชนะเองก็ใช้วิธีการถีบดักจังหวะเอาไว้ครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรหนักหน่วงมากครับอูจำเริญนั้นก็ยังชกในสไตล์ของกุนขแมร์ก็คือเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับส่วนวันชนะเองก็หาจังหวะครับถอยหาระยะแล้วก็ใช้ลูกเตะนะครับอย่างระยะไปที่ก้านคอของอูจำเริญแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรหนักหน่วงมากครับวันชนะก็ยังใช้ลูกถีบดักครับพออูจำเริญเดินเข้ามาใกล้ก็เตะสลับกับถีบช่วงท้ายยกที่หนึ่งครับอูจำเริญยังคงเดินเข้าบทบี้แต่ก็ยังอาวุธไม่โดนตัวของวันชนะครับวันชนะเปลี่ยนมาสลับใช้หมัดบ้างนะครับสายตามุ่งมั่นมากครับสำหรับวันชนะมีการออกอาวุธเป็นชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเข่าเตะนะฮะความหลากหลายของอาวุธนั้นดูแล้วทางฝั่งวันชนะดีกว่าครับและครั้งหมดยกนะฮะทางฝั่งของอูจำเริญนั้นเบรกไม่ทันนะครับเตะวันชนะไปหนึ่งทีแต่ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรกันนะครับเป็นลูกติดพันลูกตามน้ำมาฮะพักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับครับกลับมาเริ่มต้นยกที่สองยังคงเป็นฝ่ายของอูจำเริญครับที่พยายามเดินเข้าหาวันชนะก็ยังถอยเอาระยะแหละครับใช้ลูกถีบดักเอาไว้นะครับพอเข้าคลุกวงในวันชนะก็จะกอดเอาไว้ฮะแล้วก็แลกเข่ากันอยู่พักหนึ่งครับกรรมการก็แยกมาที่กลางเวทีครับแล้วก็สับมือให้เริ่มชกกันใหม่ยกนี้วันชนะเริ่มใช้เข่ามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะลูกที่เป็นเข่าลอยพอเข้าใกล้ก็แลกเข่ากันครับแต่ว่าทำอะไรกันได้ไม่ค่อยดีนักนะฮะอย่างที่บอกครับความหลากหลายของอาวุธนั้นทางฝั่งของวันชนะนั้นได้เปรียบครับแต่อูจำเริญเองก็มุ่งมั่นอยากจะเอาชนะนักมวยไทยให้ได้สองไฟต์ต่อเนื่องอูจำเริญยังคงเดินเข้าหาครับวันชนะเองก็ใช้เท้าถีบเอาไว้นะฮะสลับกับการเตะครับคราวนี้เป็นฝ่ายของวันชนะครับเดินไล่เข้าไปบ้างนะฮะช่วงท้ายยกที่สองอูจำเริญยังคงเดินเข้าหาครับวันชนะก็ถอยเอาระยะไป เรื่อยๆแหละครับด้วยความจะแจ้งของอาวุธนั้นตอนนี้วันชนะยังคงทำได้ดีกว่านะฮะอูจำเริญช่วงชกสั้นก็ต้องพยายามเดินเข้าหาแล้วครับแฟนๆด้านข้างเวทีก็เชียร์ให้นักมวยของตัวเองเดินนะฮะแต่ว่ามันน้อยเหลือเกินครับสำหรับคนดูจนหมดยกที่สองลงไปฮะพักให้น้ำให้ท่ากันเสร็จสรรพครับกลับมาเริ่มต้นยกที่สามกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันนะครับทางฝั่งของโปรโมเตอร์กุนขแมร์ก็บอกให้นักมวยตัวเองไล่บี้หน่อยนะครับแต่ว่ายกนี้ครับเป็นฝั่งของวันชนะเดินเข้าหาบ้างครับช่วงต้นยกก็แลกแข่งกันอยู่ฮะอูจำเริญพยายามจะออกอาวุธนะฮะแต่ว่าก็ทำอะไรได้ไม่มากครับก็ตีเข่ากันยองแยงยองแยงอยู่พักหนึ่งกรรมการทางฝั่งพี่เลี้ยงมวยไทยก็บอกว่าให้วันชนะออกอาวุธให้มากขึ้นนะครับทางฝั่งของอูจำเริญก็เน้นแล้วครับพยายามเดินออกอาวุธให้มากนะฮะทางฝั่งของชนะเองก็ใช้ความยาวของตัวเองครับที่ได้เปรียบอยู่นะฮะพอได้จังหวะก็จะล็อกคอตีเข่าครับแต่พอทำอะไรกันไม่ได้กรรมการก็จับแยกอีกครั้งก้าวเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่สามครับอูจำเริญเดินหนักกว่าเดิมฮะแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับพอเข้าใกล้ก็กอดไว้กรรมการก็จับแยกอีกทีก็แลกกันอยู่ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับจนหมดยกที่สามลงไปพักให้น้ำให้ท่ากันเสร็จสรรพครับกลับมาเริ่มต้นยกที่สี่ครับยกนี้คือยกเอาจริงของมวยไทยของเราแล้วนะครับคราวนี้เป็นฝั่งของวันชนะครับเดินเข้าหาครับเรี่ยวแรงที่ถนอมมาตลอดทั้งสามยกที่ผ่านมาต้องมาเร่งรีดใช้กันในยกนี้แล้วละครับวันชนะก็หาจังหวะแล้วครับจับขาได้ไถกระโดดแทงเข่าเข้าไปครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยฮะนักมวยกุนขแมร์ลงไปกองอยู่ที่พื้นครับโดนเข่าลอยเข้าไปเต็มๆเจ้าตัวนั้นหายใจไม่ออกครับดิ้นพลาดเลยฮะกรรมการก็นับช้าช้านับช้าช้า นับช้าๆสุดท้ายก็ยุติการชกไปฮะโอ้โหนักมวยจะตายอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับโดนเข่าลอยเข้าไปเต็มอกขนาดนั้นแทนที่จะรีบดูแลนักมวยของตัวเองยังคงพยายามจะนับอยู่นะสำหรับกรรมการเล่นเอาแฟนๆข้างสนามที่มาชมมวยคู่นี้กันอยู่นี่ถึงกับอึ้งกันไปเลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นพอสามยกที่ผ่านมานักมวยตัวเองนั้นเดินอยู่มากๆเลยครับพอนักมวยไทยเอาจริงแค่ครั้งเดียวในยกที่สี่การแข่งขันก็จบลงในทันทีครับหลังจากการแข่งขันจบลงนะครับเมื่อลงไปด้านล่างเวทีนะฮะนักมวยไทยก็เข้าไปขอโทษนักมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมารยาทของนักมวยไทยของเราอยู่แล้วนะครับยังไงซะก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันนะครับถึงจะเป็นนักมวยคนละชาติก็ตามหลังจากการแข่งขันจบลงครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็มาตัดพ้อไปถึงนักมวยของตัวเองแหละครับว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีแต่ทำไมทำไมนักมวยอย่างอูจำเริญถึงมีไฟชกอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้ที่เราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับมวยคู่นี้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้นะครับมาจากเพจชื่อว่าประดังขแมนะฮะซึ่งก็เป็นคำที่ใช้กันมาก่อนคำว่ากุนขแมนั่นเองนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าทุยสู้ได้ยังหวยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกนักมวยไทยนะเอาแต่วิ่งหนีแต่ทำไมกรรมการถึงไม่นับพวกมวยไทย คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันชอบในตัวอู้จำเริญนะหวังว่าเขาจะไม่เจ็บมากแล้วกลับมาชกได้อีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถ้าหัวใจของอู้จำเริญยังเป็นลูกผู้ชายอยู่แล้วก็เขาต้องแก้แค้นให้ได้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอู้จำเริญน่ะดูอ้วนเกินไปนะฉันว่าเขาคงจะต้องวางแผนฝึกซ้อมให้หนักขึ้นแล้วละถ้ายังคงอยากได้รับความนิยมอยู่อย่างที่ผ่านมาเขาต้องพยายามลดน้ำหนักทีละนิดคอมเมนต์ต่อไปนะเข้ามาต่อว่าแอดมินเพจนะครับโดยบอกว่าแม่ฉันละชื่นชมแอดมินจริงๆฉันอยากจะถามแอดมินหน่อยเถอะว่าในประเทศไทยน่ะเขาให้นักมวยของเราไปชกบ้างไหมไม่อายเลยเรื่องไงฉันถามตรงๆในประเทศไทยน่ะเขาเอานักมวยจากสหภาพกุนขแมร์ของเราไปชกไหมคนไทยน่ะไม่เคยเห็นกุนขแมร์ของเราอยู่ในสายตาเลยแต่เขากลับมาสู้ในบ้านเราทุกสัปดาห์บางทีฉันก็รู้สึกอยากจะบ้าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้อโดนนักมวยไทยออกอาวุธแรงๆทีเดียวล่วงเลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ามัวแต่เล่นทำทรงผมแล้วก็ไหว้ครูท่าแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ทำไมไม่ขยันฝึกซ้อมให้มันดีกว่านี้วะคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าสงสัยวันพระละมั้งเขาคงไม่ค่อยได้นอนคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเลิกชกไปเถอะอู้จำเริญฉันว่านายแก่เกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเป็นไม่กี่ครั้งที่ฉันเห็นนักมวยไทยไหว้ครูนานกว่านักมวยของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอู้จำเริญฉันเห็นนายชกมาทุกๆเวทีแต่การต่อสู้ของนายน่ะมันกลับแย่ลงเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอู้จำเริญนะเขาเคยชกได้ดีในรุ่นหกสิบกิโลกรัมนะแต่เขาไม่ดูแลน้ำหนักตัวเองเลยต้องมาชกรุ่นหกสิบห้าแล้วมันก็แพ้อยู่บ่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเอาวะอย่างน้อยฉันก็เห็นท่าเผด็จศึกสวยๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสู้แบบนี้ยังหวังจะชนะอีกเหรอหรือว่านายน่ะขึ้นไปสู้เพียงแค่ต้องการได้เงินเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเรียบร้อยเข่าเดียวเขาเลี้ยงมาตั้งสี่ยกชกเขาตั้งไม่รู้กี่ครั้งโดนเข่าทีเดียวหลับเลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอูจำเริญนายกลับมาชกอีกครั้งเพื่อต้องการเงินเท่านั้นเหรอไม่ได้นึกถึงกีฬาเลยใช่ไหมฉันว่านายควรหยุดต่อสู้ได้แล้วละเพราะการต่อสู้ของนายน่ะมันอ่อนแอแล้วก็ไม่ค่อยจะชนะใครเลยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่ากุนขแมร์ของเราคงจะต้องก้าวไปอย่างช้าๆแล้วละแต่จำเอาไว้นะมันต้องมีวันที่เป็นวันของเราบ้างความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าโธ่ฉันเห็นบางคนบอกว่าอูจำเริญน่ะเป็นนักมวยแรงสูงของเราได้เพียงเท่านี้เองเหรอความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่านักมวยไทยคนนี้ต่อสู้ได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่านักมวยไทยคนนี้ที่สู้กับอูจำเริญน่ะฉันว่าเขาต้องเจอกับรอนปัญญาหรือไม่ก็ต้องเป็นลาวเซตาแล้วละฉันมั่นใจว่านักมวยที่ฉันกล่าวมาเนี่ยจะต้องเอาชนะเขาได้เด่นแน่ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าไม่ต้องไปถึงมือของรอนปัญญาหรือลาวเซตาหรอกแค่ผลโสพรน่ะนักมวยไทยคนนี้ก็เป็นลมแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันขอร้องละช่วยให้รอนปัญญามาแก้แค้นเขาที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหมื่นเมคินหมื่นเมคินเท่านั้นแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องใช้เหลาเสตา แม่หานักมวยแก้แค้นเยอะเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าวูจำเริญฉันยอมรับนะว่าการต่อสู้ของนายนะ่ะมันแย่สุดๆไปเลยแต่ก็งงว่าทำไมนายถึงมีไฟชกตลอดการต่อสู้ของนายน่ะฉันยอมรับจริงๆว่ามันแย่เท่าที่ฉันเคยดูมันเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับเลยบอกว่าอย่างน้อยเขาก็เคยเป็นแชมเปี้ยนในรายการระดับอาชีพของประเทศเราถึงสามรายการเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันคิดว่าคงมีแค่รอนปัญญาเท่านั้นแหละที่จะสามารถเอาชนะนักมวยคนนี้ได้ก็เป็นสไตล์ปกติของคุนขแมร์นะครับคุณผู้ชมครับเวลานักมวยตัวเองแพ้ก็จะต้องพยายามหาใครสักคนหนึ่งเพื่อมาแก้แค้นนักมวยไทยนะครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับกับมวยโบกาตอโบราณผู้สืบสานมวยสาวน้อยนะฮะแต่สุดท้ายเจอแม่ไม้มวยไทยเข่าลอยเข้าไปดอกเดียวร่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยครับโชคดีแค่ไหนแล้วนะฮะที่ไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับแหมกรรมการก็ยังอุตส่าห์จะนับชัดช้าอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ